อยู่ part ที่2ดูแลทำยังไงให้มันปิดเปิดได้ดูนะ ง่ายมาก แล้วก็ใส่เข้าไป <laughs> ทำระบบดีปะ
เฮ้ย
ทำระบบดีปะ ระบบดีปะ คิดระบบกี่ระบบก็ได้เฮีย
ไป
ตาต้ามาช่วยตูปูพื้นหน่อย
เนี่ยเขาวางเด็บดอให้ไม่ให้ใครออก
ทำไมล่ะ
ดีไหม เผื่อไอตัวเนี้ยมันออก ไอตัวเนี้ยเผื่อมันออกอ่ะ
แล้วเราก็ต้องจบด้วยเครื่องบินออกโอ้ยเอาพวกนี้ออกไปได้ปะ
เออได้ ตอนนี้น่ารำคาญ
มันน่ารำคาญจริงๆอ่ะเดี๋ยวนะ
เอามาเลี้ยงฟาร์มนี้ได้ไหมเอามาเลี้ยงที่ฟาร์มนี้ ฟาร์มเล็กมาก พื้นก่อนล่ะ เอาเฮ้ยผิด
รำคาญพวกเนี้ย ปูเลยปูเลย แล้วไอ้ตัวนี้มันมาจากไหน ทำไมตาต้าต้องใส่หน้าด้วยอะ <laughs> ใส่หน้าอีกอะ <laughs> เออตาต้า ต้าดูเฮียนะ เงยคอหักคอหักตาต้าลองเงยบ้างดิ
เฮียเขา
ต้าลองเงยให้สุดเลยอะ
เฮียเขาเริ่มเอาโทรศัพท์มาจากที่บ้านเขา
อ้าวก็ขึ้นเครื่องบินไปอ๋อน้ำมัน เดี๋ยวเราไปหาเดี๋ยวไปหาน้ำมันมาให้
เฮียรู้ไหมเขาลืมหาโทรศัพท์
เดี๋ยวไป
เมื่อวานเขาเก็บอยู่ในบ้านเขาอ่ะไอ้หลังสีแดงๆที่เขาย้ายบ้านไปอ่ะ
ตึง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 
แล้วเขาลืมโทรหาพ่อแม่อ่ะ
ต้าเฮียได้น้ำมันมา เฮียกำลังขุดอยู่ เฮียเห็นน้ำมันแล้ว ได้น้ำมันมาแล้วเดี๋ยวต้องเอาไปคราฟก่อน เดี๋ยวเฮียเอาไปคราฟก่อน ตาต้าวางโต๊ะคราฟให้หน่อยดิ
ตกครับเหรอ
เออโต๊ะคราฟ
นี่ไงตกครับ
เอามาวางนี่
วางแล้ว
แต่เฮียทำแป๊บ แต่เฮียทำแป๊บ
วางแล้ว
แป๊บนึงนะแต่เฮียทำ ละทำ เอโหล ทำ
ไอ้ว่างนี้มาจากไหนครับ
ไหน
ตัวนะ
เฮียได้มาแล้ว
เนี่ยไอ้ตัวเนี่ย
ป้าเฮียแบ่งน้ำมันให้ป่ะ ป้าเฮียได้น้ำมันมาแล้วอะ
อะไร
เดี๋ยวเฮียเก็บใส่กล่องก่อนนะ
เราสร้างบ้านก่อน
เก็บใส่กล่องก่อน วางกล่องไว้ตรงไหนดีอะ
เรามีรั้วป้องกันบ้านเราด้วยนะบอกให้ เผื่อตัวอื่นอะไรมา
เฮียได้มา64อันน่ะ
เออพอดี
ไม่ใช่พอดีดิเยอะเกิน
เอ้ยกล่องนี้มาจากไหน
นี่ขนาดเรียนยังไงดี โอเค เฮ้ย ตาต้าวางบันไดเหรอ บันไดโอลาส
ไดโอลาส
เอโหล ฮึบ วางให้มันเป็นแนวหน่อยดิ
เออ
เดี๋ยวมันโค้งได้ละ เออ มาครับบักอะเดี๋ยว ถ้ามันทำได้นะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำวงจร ใครอยากรู้บ้างว่ามันทำได้ปะ แป๊บหนึ่งนะ หาขอก่อนนี่เจอแล้ว เราต้องวางแบบนี้ใช่ปะ แล้วก็วางบันได แบบนี้ ให้สร้างอีกข้างหนึ่งก็เป็นกลับหัว บันไดกลับหัว
เฮ้ยรู้ไหมอันนี้ทำเป็นโต๊ะได้เขาบอกให้อันเนี้ย ทำเป็นเก้าอี้ได้นะเขาบอกให้
ไม่ใช
เดี๋ยวเราทำให้ดู
่
วางนี่วางนี่
กลับหัว
หา ตัวนี้ ตัวนี้ ยังไม่เหมือนพอนะ ยังไม่พอ ต้องใส่นี่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาทำฝั่งนี้
เฮ้ยโต๊ะนี่ไงเขาสร้างโต๊ะได้นี่ไงโต๊ะ เนี่ยเขาสร้างโต๊ะได้อ่ะเนี่ย พิเศษมากเลยเฮ้ยโง่ เอ๊ะ มันสวยของมันอยู่แล้ว
อ่ะ อ้าว
ตงตงคนนี้ชื่ออะไรอ่ะช่วยหน่อยครับ
โอเคหยุดทีแป๊บนึงนะ
โอเค
กลับมาแล้ว ซึ่งบั๊กมันไม่ได้อะทำบั๊กอะเฮียกำลังทำบั๊ก เราทำไง
เนี่ยขอเขาเล่นละ
เฮ้ยตาต้าอย่าทุบอย่าทุบนะ จะเพิ่งทุบ
เฮียรู้มั้ยเขาสร้างโต๊ะยังไงเราดูโต๊ะของเขาหน่อยดิ เฮียมาดูโต๊ะของเขาหน่อยได้ไหม ดูโต๊ะหน่อยเนี่ยเขาสร้างโต๊ะได้ไงอ่ะเนี่ย นั่งได้ เฮีย
เดี๋ยวมันยังไงเนี่ย
เฮียขอเขาเล่นรถไฟก่อนนะ เล่นรถไฟ
เฮ้ย ทำบั๊กไม่ได้เหรอ Wait, what? เออ
นั่งรถไฟก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เขาเล่นรถไฟ ยู
มันแย่งกันดึงเดี๋ยว
เฮียเขาเล่นรถไฟรอนก่อนนะ เฮียดูรถไฟก่อนได้ไหมเขาสร้างรถไฟ เล่นรถไฟสนุกจังเลย
นี่คือบั๊กใหม่ บั๊กใหม่ บั๊ก
เนี่ยเขาเล่นรถไฟอยู่บู
เดี๋ยว มันคือบั๊ก
บักอะไรอ่ะเนี่ย อะไรหรอปักท็อตก่อนเฮ้ย กบ เว้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาเห็นทำอะไรด้วย ทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่กันคอ
เฮียเขาเจอถ้ำอะไรด้วย
บั๊ก บั๊กมันบั๊กมัน
เฮียเขาเจอถ้ำอะไรด้วยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหเอลโบเอลโบเอล
เฮีย เนี่ยเขาเห็นอะไรด้วยอ่ะหลุมอะไรเนี่ย มีพวกตัวอะไรอยู่อ่ะ เนี่ยเฮียมาดูหน่อยดิ เฮียดูหน่อยได้ไหม เฮีย มาดูหน่อย เฮียมาดูหน่อยเฮียมาดูหน่อยเขาเจออะไรด้วยอ่ะ เราสร้างบ้านให้ไม่ใช่เหรอ
ก็เฮียทำบั๊กอยู่อะ
เนี่ยเขาเจอหลุมอะไรด้วยอ่ะ
ไหนหลุมไหนหลุมหลุม
ตามมาดิตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนเดี๋ยวเฮียลง
ลงไปด้วยกัน
อ๋อมันคือถ้ำ
ถ้ำไข่เนี่ย ไปดีกว่า
อาจจะมีของอะไรดีๆก็ได้
เออไม่มี
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเฮียเอาอุปกรณ์ที่มันแข็งแกร่งที่สุดอะ นี่มันคือค้อนดูนะ ตาต้า
ขออันไหนอ่ะ
ไม่เฮียขุดก็ได้ตาต้าดูดิมันขุดหลุมลึกขนาดนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาคนบักท็อต
ลืมไปเปล่ามันปักท็อตไม่ได้
ใช่
เฮียมีที่ปักท็อตดีๆนี่ไง
เออเจ๋ง เก่งเลย
ดีป่ะ พอมีแสงอยู่ป่ะ มันคือวงจรไฟฟ้าที่เฮียทำเมื่อกี้ เฮ้ยมันโดดขึ้น กระโดดมันได้ไกล เออให้มันฆ่ากันเอง
เอาวาง
ให้มันฆ่ากันเอง ไม่ใช่อาหารเทมหรอ เฮ้ยต้ามันรวมร่าง มันรวมร่าง
โอ้โห
แล้วคราวนี้หมามันจะเป็นยังไงบ้าง
เนี่ย เขาขุดมาลึกมากเลย เนี่ย
โอ้ระเบิด
เฮีย นี่หน่อย
โอ้หมาตาย
เฮียมานี่หน่อยเขาขุดบล็อกด้วยนี่ เฮียดูเขาหน่อย
อยู่ไหนเนี่ย
เขามาอยู่ นี่
นาต้าอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ ได้เสียงเขาขุดไหมเนี่ย เขาอยู่นี่
เห็นรู ไม่มีอ่ะเดี๋ยวนี้เอง อ๋อคุณรู
ใช่
มันมีถึงเบนล็อกเลยนะหรือว่า ไหนตาต้าขุดถึงไหนละ อ่ะเดี๋ยว
วาง
เจอวางท็อต ไม่รู้มันคือท็อตหรือเปล่า
ขุดลงไปต่อกันดีไหม
ตาต้าขุดไปเลย เออถ้า อันนี้รวมกับอันนี้จะได้อะไร เราต้องมีตัวทดสอบนะ ว่ะ
เฮ้ยเขาเจอลาวา เฮ้ย เขาขุดมาเจอลาวา เฮียเขาเจอลาวา เจอลาวา เขาเจอลาวา
ตกใจสำลัก
เฮียเขาเจอลาวา
ตูม
เฮียเขาเจอลาวา
ไหนเจอลาวาค่ะลงไปแล้ว
หลุมนี้
ลงไปแล้ว
ลงไปให้ลึกๆเลย
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
มันมีลาวา
ไหนหลุมไหนเนี่ย
หลุมนี้
หลุมที่ตาต้าขุดเหรอ
หลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้
เฮ้ย
มองเห็นเขาเปล่า
อย่าบักได้ปะ
หลุมนี้
โอ้ยโดยโดย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยให้ดูดิเฮียเขาอยู่นี่ต่างหาก อะโถเอ้ย
อันนี้คือที่พลังโจมตีแรงที่สุดนะ
เฮียเขาเห็นลาวาจริงๆ
อ้าว อ้าว เฮ้ยค่า
เขาเห็นลาวาจริงๆมาเถอะ
งั้นเอาอันนี้
เฮียบักใช่ไหมล่ะ
ถ้าดังๆลงกับดังๆ
เฮีย เขาอยากไป เล่นแมปตก
อู้ ถ้านี้รวมกับอันเนี้ย ไปรวม ออกทำไมอ่ะ
เขาอยากเล่นแมปตัวเองอ่ะ
ไม่ได้ โอ้ สัญญากันไม่ใช่เหรอว่าจะมาสร้างอ่ะ
บอกเขาเล่นแมปตัวเองก่อน แมปใหม่นะ ไงมา มา
โอ้
99
ยแรงมากอ่ะ
ชุดเกาะใส่ชุดเกาะ ยังจะบอกไม้ทิ้งดีกว่า เผื่อมีคนมาหยิบ
เข้ามาเร็วเร็ว โอเค น้องผมไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราสร้างกันก็ได้ จบคลิปนี้แล้วจะมีอีก นะ โอเค ซึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาต่อตอนเย็นนะ โอ้มีเก้าอี้ด้วย เจ๋ง <coughs> โอเค เดี๋ยว เรามาต่อกัน ตอนเย็นนะ
โอ้โห
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ อุ้ยไม่ใช่ดิ ขอบคุณนะ ที่มารับชม คลิปผมแล้วก็บั๊กที่ผมคิดขึ้นมาเอง <coughs> แล้วสำหรับอันเนี้ยเดี๋ยวผม ไปหาวิธีทำก่อน แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ
ขอให้ได้แจกแมปนะ